ตำรวจช่วยคนจากพิทบุลไม่ยิงเพราะเหตุเกิดใกล้โรงเรียน เจ้าหน้าที่ตำรวจจากแคนาดาบังเอิญไปอยู่ในสถานที่และเวลาที่แสนจะเหมาะสม จึงสามารถช่วยเหลือเหยื่อจากพิทบุลไว้ได้ ขณะที่เหยื่อกำลังวิ่งหนีจากพิทบุลสองตัวในบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา เหยื่อรายนี้ก็ได้วิ่งถอยหลังเพื่อใช้เสื้อแจ็คเก็ตของตัวเองขู่สุนัขทั้งสอง เจ้าหน้าที่บาเรตสตอมบังเอิญผ่านมาเห็นเข้าขณะขับรถลาดตระเวน เขาจึงได้หยุดรถเพื่อช่วยเหลือ ทั้งสองได้กระโดดขึ้นบนฝากระโปรงรถ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้กระบองตีรถ เพื่อเรียกร้องความสนใจของสุนัขไม่ให้วิ่งหนีไป และรอจนกระทั่งหน่วยควบคุมสัตว์มาถึง ก่อนที่หน่วยควบคุมสัตว์จะช็อตเจ้าสุนัขทั้งสองด้วยปืนช็อตไฟฟ้า เจ้าของสุนัขถูกปรับเพราะปล่อยให้สัตว์เลี้ยงวิ่งเพ่นพ่านโดยไม่มีผู้ดูแล เจ้าหน้าที่บาเรตอธิบายว่าเขาไม่อยากยิงอาวุธปืนเพราะว่าเหตุดังกล่าวเกิดใกล้กับเขตโรงเรียน และมันใกล้กับช่วงเวลาเลิกเรียนพอดี แล้วถ้าคุณเป็นคุณตำรวจ คุณจะรับมืออย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ